ขอรายงานสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชา ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา พบว่ามีทหารไทยพลีชีพ รวมทั้งหมด สี่ นาย ในวันที่ แปด พลีชีพ หนึ่ง นาย คือจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริต วันที่ เก้า วันนี้ สาม นาย คือพลวายุ ขวัญเสือ สิบเอกชวกร เดชขุนทศ จ่าสิบโท จิรวัฒน์มุ่งกลาง นับว่าเป็นการสูญเสียกำลังพล ระหว่างที่มีการสู้รบกันกับทหารกัมพูชา ต้องขอสดุดีวีรกรรมของทหารกล้าทั้งสี่นาย และเชื่อว่ากองทัพไทย คงจะต้องเอาคืนทหารกัมพูชาอย่างแน่นอน เราเสียชีวิตไปสี่นาย กองทัพจะต้องเอาชีวิตศัตรูของชาติคืนมาร้อยเท่าพันเท่า รอดูก็แล้วกันว่าหลังจากนี้ ทหารกัมพูชาจะสูญเสียกำลังพลอีกกี่นาย ขอให้กำลังใจกับทหารกล้าแห่งกองทัพไทยทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จในการปกป้องอธิปไตย และขอให้ปลอดภัยจากการสู้รบ และนำชัยชนะมาฝากคนไทยทุกคน คนไทยที่อยู่แนวหลังส่งกำลังใจ และอวยพรให้การสู้รบครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จ รักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ได้ และนำเอาผืนแผ่นดินของไทย ที่สูญเสียไปกลับคืนมาให้มากกว่าเดิมครับ